สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับชั่วโมงเรียนออนไลน์ในวิชาสุขศึกษานั่นเองนะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเนื้อหาสาระของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ไปติดตามชมกันเลยนะครับ และเป็นประจำนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระการเรียนรู้ของพวกเราเนี่ย เราก็ต้องมาเตรียมนะครับ อุปกรณ์การเรียนนะครับ ก็คือหนังสือนะครับที่จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้หนังสือคู่มือการเรียนนะครับ ก็คือเล่มนี้ที่เราเห็นในสไลด์นะครับ แต่วันนี้เนี่ยครูจะให้เราเตรียมตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ เล่มนี้นะครับของป หก นะครับ เล่มสีออกไข่ไก่นิดนึงนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครูมอบหมายนะครับ ให้เราเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือให้เสร็จนะครับ ทั้งสองบทเลย เรื่องแรกก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ ตอนนี้คิดว่าเด็กๆน่าจะเสร็จแล้วนะครับ และสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งเรียนจบไปในเรื่องของโรคที่สำคัญในประเทศไทย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเนื้อหาการเรียนของเราสองบทเนี่ยจบลงแล้วนะครับ ก็เราจะมาทบทวนในเรื่องของแบบฝึกหัดเพื่อที่เราจะได้ไปเตรียมตัวในการสอบกลางภาคนั่นเอง นั่นหมายความว่าวิชาสุขศึกษาเนี่ยจะออก สอบนะครับสองบทสองเรื่องก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ และก็เรื่องของโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะครับ แบบฝึกวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เปิดได้เลยนะครับ หนังสือ เล่มนี้นะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ นะในหน่วยที่เก้านะครับ เล่มนี้นะครับอยู่ในหน้า แปดสิบแปด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดนะครับหน้า แปดสิบแปด อ่าเลาะตัวแรกเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการจุดประกายความคิดนะครับบอกเด็กๆก่อนนะครับว่าข้อนี้เนี่ยเราไม่มีข้อผิดนะครับนะเพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ ถามเรื่องของความคิดเห็นเนี่ยนะครับว่าตรงเนี้ยนะครับถามว่าเด็กๆเนี่ยคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมใดเนี่ยมีผลกระทบต่อนักเรียนมากที่สุด นะครับ หลายคนอาจจะตอบไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องของผลกระทบต่อตัวเรานะครับ ตัวนักเรียนเนี่ยนะครับ แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของอากาศนะครับ บางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้ เขียนมาบอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ แต่ก็อาจจะตอบในภาพรวมได้ในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อน นะครับ หรือบางคนอาจจะบอกเป็นรายละเอียดมาเลยนะครับ อากาศเย็นจัดนะครับ เป็นภูมิแพ้นะครับ น้ำมูกไหลไอจาม หรือบางคนบอกเป็นโรคที่ผลกระทบก็คืออาจจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองนะครับ แพ้ฝุ่นแพ้อะไร ก็สามารถที่จะเขียนมาได้นะครับหรือที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือบ้านใครอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองเกิดแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันเกิดการเน่าเสียเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นมียุงเยอะเนี่ยอันนี้อยู่ใกล้ตัวเราเราก็เขียนว่าเรื่องของปัญหาน้ำได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีผิดนะครับบอกกับเด็กๆก่อนนะว่าไม่มีผิดนะครับอยู่ที่ว่าปัญหาอะไรอย่างเด็กคนนี้ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับเขาบอกว่าเขาได้เรื่องได้รับเรื่องของควันพิษนะครับจากท่อไอเสียเยอะมากนะครับก็สามารถตอบได้หมดนะครับเราก็ลองเขียนมานะครับเราคิดว่าตัวไหนมีปัญหากับเรามากที่สุดสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ลองเขียนมาไม่ผิดครับข้อนี้ทีนี้ข้อต่อไปนะครับหน้าแปดเก้ามาละข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นว่าเนื้อความเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยระบาดไปทั่วโลกนะครับเฉพาะนะในประเทศอินเดียและทวีป อเมริกาใต้นะครับมีผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยถึง ห้าแสน คนต่อปี เขาบอกว่านักวิจัยเนี่ยนะครับได้ให้ความเห็นว่า สาเหตุที่ทำให้นะครับนะเป็นแบบนี้เพราะภาวะโลกร้อน นะครับอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับทำให้วงจรชีวิตของยุงเนี่ยเกิดการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ลูกยุงเนี่ย นะครับนะฟักตัวเป็นฟักตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับนะ แล้วก็เดิมเนี่ยยุงลายก็ออกหากินตอนกลางวันนะครับนะมันก็เลยทำให้การแพร่เชื้อของโรคเนี่ยมันระบาดได้หนักนะครับ นะแต่เขาบอกว่าเนื่องจากตรงนี้นะ ภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้ยุงเนี่ยออกหากินในช่วงกลางคืนด้วย โดยปกติมันหากินกลางวันเนาะทีนี้มันหากินทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะครับ นะด้วยแบบนี้เนี่ยไอตัวไวรัสเดงกีเนี่ยที่เราเรียนกันอยู่เนาะนะตัวนี้มันก็เลยทำให้โรคไข้เลือดออกเนี่ยระบาดอย่างหนักนะครับแล้วมันก็พบในยุงตัวเมียนะครับ นะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเลยทำให้วงจรชีวิตยุงเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับพอเราอ่านบทความตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็มาดูคำถามนะครับคำถามย่อยข้อแรกถามว่าจากข่าวเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมใดนะครับ สิ่งแวดล้อมนี้เลยก็คือเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับนะตรงนี้ก็จะตอบเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับจากข่าวเนี่ยเกี่ยวกับโรคใด โรคที่เกิดขึ้นในนี้คือโรคอะไรครับชัดเจนเลยเนาะเราอ่านบทความมาก็คือเรื่องของโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะครับ ปัญหาภาวะโลกร้อนมีผลกระทบต่อโลกนะครับนะจากข่าวอย่างไรนะครับ นะมีผลยังไงครับผลกระทบจากปัญหาภาวะโลกร้อนก็คือมันทำให้นะ โรคระบาดเนี่ยนะครับรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ไข้เลือดออกเนี่ยมันยุงเนี่ยทำเรียกว่าเพิ่มจำนวนประชากรของมันนะเพิ่มจำนวนได้รวดเร็ว นะครับนะแล้วก็ออกหากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลย นะครับมันก็เลยทำให้โรคไข้เลือดออกเนี่ยเกิดการระบาดอย่างหนัก นะครับส่วนข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับการเกิดโรคเนี่ยจากข่าวสารเนี่ยส่งผลต่อมนุษย์เนี่ยอย่างไร นะครับส่งผลกระทบกับมนุษย์ยังไงนะครับก็คือทำให้มนุษย์เนี่ยมีสุขภาพที่อ่อนแอเจ็บป่วยนะครับนะทำกิจกิจกรรมต่างๆได้ไม่อย่างเต็มที่นะครับทำได้ไม่อย่างปกตินั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับในการตอบคำถามในข้อที่สอง นะครับ หน้าต่อไปนะครับหน้าเก้านะครับ ข้อที่สองเนี่ยให้เราเลือกปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำหนดมาสองปัญหาแล้วก็วิเคราะห์ความเหมือนและความต่างนะครับเห็นไหมว่าเขาให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเรามาสี่อย่างมีเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับมลพิษทางเสียงแล้วก็มลพิษทางน้ำและมลพิษทางอากาศสี่อย่างให้เราลองดูว่าสองอย่างเนี้ยให้เราเอาเลือกมานะครับอะไรก็ได้นะครับแล้วเรามาเปรียบเทียบกันว่ามันมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรอย่างตัวอย่างของครูเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนกับมลพิษทางน้ำ นะครับมลพิษทางน้ำกับสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งที่มีเหมือนกันก็คือสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการอ่อนแอนะครับทำให้สุขภาพเราย่ำแย่นะครับทั้งสองปัญหาเลย นะครับส่วนความต่างกันนะครับปัญหาโลกร้อนเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงขึ้นเนื่องจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับขึ้นไปในชั้นบรรยากาศส่วนเรื่องของมลพิษทางน้ำเนี่ยต่างกันก็คือการมีสารพิษและขยะเนี่ยเป็นสิ่งปฏิกูลอยู่ในน้ำนะครับทำให้น้ำเน่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นเราพอจะเปรียบเทียบได้แล้วว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อเสียนะครับหรือว่าสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรข้อเสียของแต่ละอันเนี่ยคืออะไรเปรียบเทียบมานะครับเหมือนกันตรงไหนอันนี้เหมือนกันคือมันทำให้เราเสียสุขภาพ นะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือปัญหาภาวะโลกร้อนเกิดจากเรื่องของก๊าซการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่มลพิษทางน้ำเนี่ยเกิดจากการทิ้งขยะนะสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำเพราะเขาเรียกว่าแยกกันคนละแบบนะก็คือสาเหตุที่ทำให้เป็นนะภาวะโลกร้อนกับน้ำเนี่ยนะครับต่างกันส่วนสิ่งที่เหมือนกันก็คือมันทำลายผลกระทบนั่นเองนะครับนะทำลายสุขภาพนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามเหมือนกันนะครับวิเคราะห์นะสาเหตุปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับนะแล้วก็เรื่องของเสนอเรื่องของพฤติกรรมที่ช่วยป้องกันนะครับก็คือป้องกันแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน เรามาดูการปัญหาตัวนี้นะเขามอบให้เราแล้วว่าคือปัญหาภาวะโลกร้อนเรามาวิเคราะห์ว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง นะครับสาเหตุก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าการเผาขยะนะครับนะควันเสียจากท่อรถนะครับหรือควันพิษจากโรงงานพวกนี้ก็คือลักษณะของการเผาไหม้นะครับเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันลอยไปในชั้นบรรยากาศเนี่ยสาเหตุก็จะมาจากการขับรถนะปล่อยควันเสีย นะโรงงานปล่อยควันพิษนะครับนะ การเผาขยะทำให้มีคาร์บอนไดออกไซด์ลอยขึ้นไปบนชั้นเนี่ยบรรยากาศ แล้วก็การตัดต้นไม้ทำลายป่านะครับทำให้ตัวที่คอยกรองอากาศฟอกอากาศให้กับโลกเราเนี่ยมีน้อยนะครับก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้สาเหตุแล้วเรามาดูผลกระทบ นะครับผลกระทบต่อตัวเรานะครับก็คืออาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายเครียดปวดหัว ก็คือทำให้สุขภาพเราแย่นะครับต่อไปในสังคมในสังคมก็จะเกิดความเครียดนะครับร่างกายอ่อนเพลีย นะครับก็คือส่งผลกระทบต่อคนในในในรอบๆข้างเรานะครับ ส่วนต่อมนุษย์โลกนะครับก็คือเกิดความเครียดเกิดโรคชนิดต่างๆในการระบาดไปทั่วโลกก็คือเกิดโรคใหม่ๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครติดตามข่าวเนี่ยเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่ในปัญหาในประเทศเราเนาะมันมีการส่งผู้นำนะครับนะประธานาธิบดีนายกต่างๆเนี่ยมาชุมนุมกันเพื่อ แก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับก็เป็นปัญหาระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นผลต่อสุขภาพเนี่ยกับเรากับคนในสังคมกับในมนุษย์โลกเนี่ยมันมีผลกระทบเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับ ส่วนแนวทางในการป้องกันพฤติกรรมพวกนี้นะครับก็คือใช้น้ำไฟอย่างประหยัดนะครับนะปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นคัดแยกขยะนะครับให้ดี อันนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะเด็กๆอาจจะตอบมากกว่านี้ก็ได้ นะครับปิดน้ำเราอาจจะเขียนว่าปิดน้ำปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้ก็หัวข้อเดียวกันนะครับแต่เขียนออกมากันคนละรูปแบบแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไปดูต่อข้อที่สี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับในข้อที่สี่เนี่ยอันนี้ให้เราแบ่งกลุ่มเนาะสำรวจเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนตรงนี้เราอยู่บ้านเราไม่ได้ ทำงานหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเราก็ทำคนเดียวได้เราลองมองนะครับนะเขาบอกว่าให้มองปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะครับแล้วก็วิเคราะห์เรื่องผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็แนวทางการป้องกันก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้แหละนะครับในข้อที่แล้วแต่ข้อนี้เราจะมองว่าปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวเราในสังคมของเราในชุมชนบ้านเรา นะครับในนี้อาจจะบอกว่ามีคนเผาขยะนะครับทำให้เกิดควันพิษนะส่วนใหญ่คนแถวนี้แถวบ้านเราก็ชอบเผาขยะกันเองอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็เขียนมาได้เลยนะครับลงไปในนี้เสร็จแล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับผลกระทบก็คือทำให้เกิดการระคายเคืองจมูกนะครับแล้วก็จมูกเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแผลอย่างบางคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยโดนควันมากๆเนี่ยควันพวกนี้เข้าไปเนี่ยนั่งอยู่ดีๆเนี่ย ควันพิษพวกนี้ผ่านเนี่ยกำเดาไหลเลยนะเป็นภูมิแพ้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีผลเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะสมาชิกในครอบครัวนะครับเราพูดถึงตัวเองแล้วเราไปดูคนในครอบครัวก็คือแสบจมูกนะครับหายใจลำบากนะครับนะพอแสบจมูกอืม ควันพิษเนาะมันก็ทำให้เกิดการระคายเคืองไม่ใช่แค่เราละไปโดนกับคนในครอบครัวเราละ นะครับแล้วคนในชุมชนล่ะคนในชุมชนก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเพราะดมควันพิษพวกนี้บ่อยๆนะครับนะแนวทางการป้องกันทำยังไงนะครับ แนวทางการป้องกันก็คือรณรงค์ให้คนในชุมชนเนี่ยกำจัดขยะอย่างถูกวิธีโดยการคัดแยกขยะ นะครับอันไหนเป็นขยะแห้งขยะทั่วไปนะขยะเปียกขยะรีไซเคิลหรือขยะอันตรายแยกให้เรียบร้อยเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ แนวทางคำตอบและแนวทางวิธีการป้องกันนะครับผม ไปต่อนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นะในต่อไปในหน้าสิบสอง นะครับตรงนี้ให้เราอ่านสถานการณ์มีสถานการณ์อยู่สองอันนะครับสถานการณ์แรกเนี่ยคือบ้านของชลินะครับนะชลิตาเนี่ยนะครับมักปล่อยน้ำเสียลงลำคลองและเผาขยะในบริเวณบ้านเป็นประจำ กับสถานการณ์ที่สองบ้านของซาซ่านะครับนะจะกำจัดน้ำนะครับนะ น้ำเสียลงในบ่อที่ขุดเอาไว้ในบ้านแล้วก็คัดแยกขยะก่อนนำไป ทิ้งนะครับนะตรงนี้สถานการณ์เกิดความต่างกันเลยเขาบอกว่า ปฏิบัติการนะครับนะปฏิบัติตนตามสถานการณ์ที่หนึ่งเนี่ยส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวยังไงนะครับนะทิ้งขยะนู่นนี่นั่นก็คือทำให้เกิดโรคร่างกายไม่แข็งแรงนั่นเอง นะครับส่วนข้อที่สองเนี่ย ทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายเพราะว่าสองสถานการณ์เนี่ยการจัดการขยะกับน้ำเน่าเสียเนี่ยต่างกันเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเกิดความต่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราตอบประมาณนี้นะครับส่วนข้อ ห้าจุดสาม บอกว่าถ้าต้องให้นักเรียนนะครับนะสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะมีคุณ สุขภาพที่ดีเนี่ยเราควรปฏิบัติตามสถานการณ์ไหนอันนี้แน่นอนเลยเนาะสิ่งที่เราควรทำตามคือข้อสองนะครับ ส่วนข้อ ห้าจุดสี่ นะครับการแสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความรับผิดชอบนะครับต่อสุขภาพของคนในครอบครัว นะครับเป็นการแสดงออกถึงคุณลักษณะอันประสงค์ใด นะตรงนี้คำตอบก็จะอยู่ในข้อที่สามนะครับก็คือมีจิตสาธารณะติ๊กลงไปได้เลยนะครับตรงนี้เนาะครับข้อต่อไป ข้อที่หก อ่านสถานการณ์อ่านข่าวเหมือนกันเลย นะครับตรงนี้วิเคราะห์ข่าวสถานการณ์ นะมูลนิธิอะไรเนี่ย ฉือจี้เนี่ยนะครับจัดกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมณชุมชนคลองเตยนะครับโดยมีเยาวชนและอาสาสมัครชุมชนเป็นแกนนำนะครับรวมร่วมกันเก็บขยะตามซอกซอยและถนนนะครับนะรณรงค์ให้คนในชุมชนเนี่ยเก็บขยะรีไซเคิลนะครับแล้วนำมาช่วยกันคัดแยกทุกวันเสาร์นะครับเสาร์แรกของเดือนกิจกรรมนี้นะครับเกิดที่ชุมชนไหนอันนี้คำตอบเลยนะครับเกิดที่ชุมชนคลองเตยนั่นเองนะครับ นะชุมชนที่มี คนในชุมชนเนี่ยที่แสดงพฤติกรรมความรับผิดชอบเนี่ยมีการแสดงความรับผิดชอบร่วมกันอย่างไรนะครับการกระทำตรงนี้ก็คือจัดกิจกรรมนะครับการเก็บขยะในชุมชนแล้วก็มาแยกนะครับแยกขยะรีไซเคิล นะครับก็เหมือนกับมาแยกขยะเอาอันไหนขายทิ้งได้ขายนะครับนะก็มาช่วยกันนะครับจะได้กำจัดขยะในชุมชน นะกิจกรรมจากข่าวเนี่ยนะครับนะจะส่งผลต่อชุมชนอย่างไร ชุมชนคลองเตยก็จะสะอาดนั่นเองปราศจากเชื้อโรคปราศจากพาหะนำโรคนะครับลดปริมาณขยะในชุมชนด้วยอันนี้ก็คือลักษณะของการ ตอบนะครับเราอ่านข้อความแล้วตอบลงไปนะครับ มีอีกหนึ่งข้อ ต่อมา หกจุดสอง นะครับก็ยังเป็นในสถานการณ์นะครับให้เราอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะครับคำถามก็ยังเป็นชุดเดิมจากสถานการณ์เป็นชุมชนใด นะพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมคืออะไรแล้วก็สถานการณ์เนี่ยนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยส่งผลอย่างไรนะครับนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มเยาวชนเนาะจากโรงเรียนบ้านกันตงเพราะฉะนั้นชุมชนนี้นะครับก็ตอบได้เลยนะครับชุมชนบ้านกันตงนะครับนะอำเภอ เขวาสินรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับส่วนพฤติกรรมที่แสดงตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการรวมกลุ่มพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่มีโครงการต่างๆเนาะรักบ้านเกิดรักท้องนารักสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยนะมีการแยกขยะนะครับกิจกรรมต่างๆโครงการโรงเรียนชุมชนวัดปลอดขยะเนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของชุมชน นะครับแล้วก็ตัวนี้จะส่งผลในเรื่องของการทำให้ชุมชนเนี่ยนะครับมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับลดปริมาณขยะนะครับแล้วก็ปลอดพาหะนำโรคก็จะคล้ายๆกันกับคลองเตยนะครับนะตรงนี้ก็คือข้อหกนะครับ ต่อไปนะครับในข้อที่ นะครับ ในข้อที่เจ็ดเนี่ยนะเขาบอกว่าให้เราทำงานเป็นกลุ่มนะกลุ่มแบ่งเป็นหกกลุ่มนะครับโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้หัวข้อที่ไม่เหมือนกัน นะแต่ทีเนี้ยเรายังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมได้เนี่ยเราก็เลือกกิจกรรมมานะครับนะเราก็ทำได้หมดเลยเนาะเราลองดูว่าพฤติกรรมนะครับที่นะ สุขภาพที่พฤติกรรมสุขภาพที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเนี่ยก็จะมีสามด้านที่เราเรียนกันไปก็คือหนึ่งในบ้านนะครับสองที่โรงเรียนสามในชุมชน นะครับเราก็ลองดูว่าในแต่ละ สถานที่เนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยนะครับทำอะไรได้บ้างพฤติพฤติกรรมที่รับผิดชอบในบ้านเราก็จะมีเรื่องของการปลูกต้นไม้รอบๆบ้านใช่ไหมครับแล้วทำให้บ้านร่มรื่นอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่เปิดนะครับวิทยุโทรทัศน์นะครับหรือเครื่องเย็นเนี่ย นะครับนะตัวเออเครื่องเสียงเนี่ยเสียงดังจนเกินไปนะครับอ่าพวกวิทยุโทรทัศน์เครื่องเสียงเนี่ย ไม่เปิดเสียงดังเกินไปก็คือไม่เปิดแล้วรบกวนชาวบ้านเขานะครับเราก็ทำได้เป็นพฤติกรรมรับผิดชอบนะครับส่วนในโรงเรียนนะครับในโรงเรียนเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของนะการจัดนะครับนะ การจัด เขียนนะครับหรือว่า ขีดเขียนตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามผนังกำแพงไม่ทำ นะครับไม่ต้องไป ไปแสดงความรักกันบนโต๊ะนะครับเอาลิควิดไปเขียนนะครับไม่ต้องไปวาดรูปเป็นงานศิลป์บนกำแพงด้วยการใช้ลิควิดปากกานะครับเพราะว่ามันจะทำให้ห้องเรียนเราไม่สะอาดนะครับเราไม่ทำนะครับหรืออาจจะทิ้งขยะให้ถูกที่นะครับตรงไหนที่มีภาชนะถังขยะอยู่ก็ทิ้งขยะให้ลงถังแบบนี้ก็ถือว่า เป็นพฤติกรรมที่เรารับผิดชอบแล้วนะครับส่วนในชุมชน นะครับ ในชุมชนก็อาจจะพูดในเรื่องของการช่วยกันรักษาพื้นที่นะครับ รักษาความสะอาดดูแลพื้นที่ที่เราอยู่ในชุมชนนะครับ หรือปลูกต้นไม้ในชุมชนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นแนวทางการตอบนะครับ เราอาจจะตอบไม่เหมือนครูก็ได้นะ ในชุมชนเราอาจจะบอกว่าเราไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง อันนี้เราก็ถือว่าตอบได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันตอบได้หลายรูปแบบนะครับ เป็นเพียงแค่ไกด์นำทาง ถ้าตอบไม่เหมือนกับครูตรงนี้ ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ครูเก็บหนังสือมาตรวจเนี่ยก็จะดูอีกทีนึงว่ามันเข้าเขาหรือเปล่านะครับ มันเข้าข่ายกันไหมนะครับ ส่วนเรื่องตรงนี้นะครับเขาถามว่าข้อสุดท้ายข้างล่างสุด นักเรียนคิดว่าวิธีการแก้ไขปัญหาใดที่เราสามารถปฏิบัติได้อย่างแน่นอนนะครับนะอันนี้เราอาจจะพูดถึงว่า ข้อควรปฏิบัติไหนเนี่ยที่เราเนี่ยทำได้อย่างแน่นอนนั่นเอง ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการทิ้งขยะให้ถูกที่ คัดแยกขยะแล้วทิ้งขยะให้ถูกที่แค่นั้นเองนะครับ ส่วน ข้อสรุปนะครับด้านบนมีสองข้อนะก็คือข้อไหนเนี่ยสรุปได้ถูกต้องที่สุดนะครับนะสภาพแวดล้อมนะครับไม่ไม่มีผลต่อสุขภาพของคนจริงหรือเปล่า หรือสภาพแวดล้อมมีผลต่อสุขภาพของคน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราเห็นชัดเจนเลยนะข้อนี้ก็คือตอบข้อข้างล่างข้อที่สอง นะครับส่วนข้อที่หนึ่งนะครับช้อยสิบข้อแล้วท้ายเรื่องนะเนาะ นักเรียนมีส่วนช่วยนะครับในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้อย่างไร ในสี่ช้อยนี้เนี่ยที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เราก็จะเห็นเลยก็คือเราไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับ คือข้อสอง นะครับตอบข้อสองนั่นเอง ข้อสองในคำถามถามว่าพฤติกรรมใดนะครับช่วยป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมนะที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ข้อไหนเป็นการป้องกันนะครับ ข้อนี้ป้องกันง่ายๆเลยก็คือนะครับทิ้งขยะนะครับนะ ให้ลงถังนะครับ นะปัญหาสิ่งแวดล้อมเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งขยะไม่ลงถังเนี่ยขยะมันก็จะไปหมักหมมปลิวไปนู่นนี่นั่นแล้วไปหมักหมมกันก็เหม็นเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสองตอบสองนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ยข้อใดช่วยป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน อันไหนช่วยป้องกันนะครับนะตรงนี้ก็ไม่ยากเลยก็คือถีบจักรยานนะครับ ไปทำธุระใกล้ๆบ้านนะเราอยู่กลางซอยอยู่ในหมู่บ้านจะขี่รถไปซื้อของใช้จักรยานแทนมอเตอร์ไซค์นะมันจะลดเรื่องของปัญหาเรื่องของการปล่อย ก๊าซไอเสียท่อจากท่อไอเสียเนาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากท่อไอเสียนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ การปฏิบัติตนในข้อใดส่งผลเสียต่อสุขภาพ ข้อไหนส่งผลเสียต่อสุขภาพที่สุด อันนี้ก็ชัดเจนเลยก็คือใช้โฟมนะครับ นะใส่อาหารรับประทานร้อนๆเพราะว่าพวกโฟมพวกพลาสติกเนี่ย ร้อนๆเนี่ยมันจะขายคายสารเหมือนพวกสารเคมีออกมา ก็ถือว่าไม่ควรเนาะนะครับนะแล้วโฟมเนี่ยมันย่อยยากด้วยนะครับนะทำให้เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ การป้องกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างไร นะครับ ประโยชน์ของการป้องกันนะครับ และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือนะการเจ็บป่วยของมนุษย์เนี่ยจะลดลงก็คือสภาวะแวดล้อมเนี่ยมันเลยทำให้คนเนี่ยสุขภาพดีนั่นเองนะครับ ข้อที่หกพฤติกรรมใดส่งผลดีต่อสุขภาพของคนในบ้าน นะอันนี้เน้นคนในบ้านเลยเนาะนะครับส่งผลต่อคนในบ้านเลยก็คือกำจัดพาหะนำโรคต่างๆพวกแมลงสาบพวกหนูพวกยุง นะครับถ้าเราไม่มีพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่มีโรคต่างๆในบ้านเรานะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดเมื่ออยู่ในโรงเรียนนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรนะอันนี้ช่วยงานในโรงเรียนพฤติกรรมรับผิดชอบในโรงเรียนก็คือใช้น้ำและไฟอย่างประหยัดนั่นเองนะครับนี่คือพฤติกรรมที่เราควรปฏิบัตินะ ข้อที่แปดนะครับ พฤติกรรมใดเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนก็แน่นอนเลยคือแยกขยะก่อนทิ้งนะครับนะแยกขยะก่อนทิ้งแล้วก็ทิ้งในถังขยะด้วย นะครับข้อแปดตอบข้อสามนะครับ อ่าต่อไปข้อแปดตอบสามนะครับตอบนี้ตอบไปแล้วเนาะข้อเก้านะครับ นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับในการดูแลสุขภาพของส่วนรวมได้ยกเว้นข้อใด ข้อใดครับที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับก็คือการออกกฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อมตรงนี้เราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นนะครับเราก็เลยไม่ได้มีส่วนร่วมเนาะแต่เพียงแค่เราอาจจะช่วยเหลือดูแลกันอย่างนี้ได้นะครับแต่ให้ไปออกกฎหมายเราทำไม่ได้นะครับ ส่วนข้อที่สิบนะครับ การช่วยเหลือดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับส่งผลดีต่อสิ่งใดมากที่สุดนะครับแน่นอนเลยก็ต้องเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นข้อสิบตอบสามเป็นไงครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราคุยกันก็มาพอสมควรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเฉลย แบบฝึกหัดบทที่สิบเหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เราก็จะได้ไปสอบกับภาคกันแล้วนะครับเพราะฉะนี้เนี่ยใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับขอบ